สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิมาเปิดราคาควายแม่ลูกเด้อครับ เด้อบ้านหนองหอยครับผม อยู่หนองนาคำครับผม จังหวัดขอนแก่น มื้อนี้สิเปิดจากโตกับบอท่านได้รู้กันครับ เพิ่งมาถึงมาฮอดเดี๋ยวเรามาชมน้ำกันเนาะครับเนาะ แต่ว่างามอยู่ครับดุม บ่าวโจว่างามแต่ว่า FC จักสิงามบ่งามก็คอมเมนต์เด้อครับเด้อ บ่รู้ว่าราคาแล้วสิเปิดเท่าไหร่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมน้ำกันนะครับเนาะ มื้อ สวัสดีครับเฮียตู่ครับผม
ดีครับ
ครับผม มื้อนี้สิมาเปิดควายจากตัวครับ
สองตัวครับ
สองตัวโอ้งามอยู่เด้อครับเด้อ สวยๆเลยเมื่อเนี่ย เฮียตู่อยู่บ้านใดครับตำบลหยังอำเภอหยังบอกไหมเนี่ย
บ้านหนองหอยครับ ตำบลบ้านโคกอำเภอหนองนาคำครับจังหวัดขอนแก่น
ครับจังหวัดขอนแก่นครับผมนี่เด้อ ควายตัวนี้เป็นแม่มันบ่พ่อ
ครับ ครับเบิ่มพันล้านไปครับ
ทับเบิ่มพันล้านบ่ครับผม
ใบมันเนาะ
โอ้ท้องไงได้ก็ได้จากเดือนแล้วครับผม
ได้5 เดือนกว่านะครับ
5 เดือนกว่าทับเบิ่มพันล้านนะครับ ควายสูงประมาณเท่าไหร่เหรอ
137 38
130 ขีด 38ด้วยครับเด้ออ่างไงดีครับผมเล็บสวย เล็บสวยครับเล็บน้อยกอดดีครับผมผู้ใดมักกอดกอดแบบนี้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ กอดคักกอดเนี่ย เบิ่งครับผมบ่กลางออกเด้อครับมันกอดคักโพดงามคัก อ่างไง นี่ครับผมเบิ่งเอาคักเด้อตาแต้มกับบ่ไหลเนาะครับเนาะ มีอยู่ครับเด้อเด้อครับเบิ่งเล็บแข้งเล็บขา FC ครับท่านใดครับที่สนใจเอาใบมาเบิ่งกันท่านนี้ดู นี่ครับผมใบเบิ่มพันล้านนะครับนี่ มีใบมีหลอดพบ ฟังทางนะครับนี่ครับผม ของแท้บ่ครับนี่
ครับ
โอเคนะครับเนาะ แม่นะครับเด้อ แม่ตัวนี้เป็นสายเลยครับเนี่ย
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรครับผมเบิ่งลูก อ่างไงดีนะครับเด้ออ่างไงเงา ผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามเบอร์โทรได้ครับผม เบอร์โทรนี่ไงตัว
062ครับ
062
690
690
9647ครับ
9647นะครับเด้ออ่างไงเงาขอตันดี สายเลือดเพชรอุดร นี่นะครับ เบิ่งไงเงาดีนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามได้ครับหรือสิมาเบิ่งตัวแท้ก็ได้เด้อครับเด้ออยู่บ้านหนองหอย ขอตันดีครับผม นี่ครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาครับใบหูฟ้อนล้ำเด้อครับเด้อ กิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเมื่อนี้มีจากตัวครับเนี่ยตัว
สองตัวครับ
สองตัวครับผม โอ้สวยๆครับผมเล็บแข้งเล็บขาเนาะครับเนาะ กิ้งกลางสอบถามเราได้ครับผม ท้องได้5 เดือนกว่า นี่แหละครับผม
ไปขายควายก่อนจั่งสิได้ไป ขายควายก่อนจัง
โอเคครับเงี้ยตัวครับเบิ้งตัวที่สองเลยครับผม ตัวแรกนี่นะครับเด้อ
เอาราคาพอเปิดเลยราคา
โอ้ ขอโทษด้วยครับเด้อ FC ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับเงี้ยตัว
เปิด85ครับ85,000ครับ
85,000นะครับเด้อมาเบิ้งตัวแท้ได้ครับผม85,000นะครับเนาะกินกลางสอบถามได้นะครับเด้อครับผม โอเคครับผมครับเดี๋ยวไปชมตัวที่สองเลยครับผม โอ้ตัวนี้ไหมคืองามครับเดี๋ยวครับเนี่ยตัว
ครับ
ขวนตกสองขวาเด้อครับเด้อเบิ้งหน้าเบิ้งตาครับผม
ขอใช่เลยครับตัวนี้
โอ้ ยตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับ เดี๋ยวอยู่ประมาณกิโลนึงก็เห็นนะครับเด้อนี่ นี่ครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาควายตัวนี้ได้จากปีจากเดือนแล้วครับ
ปี3 เดือนครับ15 เดือน
ควาย13ควาย15 เดือน
ครับ
ควาย15 เดือนนะครับความสูงประมาณเท่าไหร่ครับผม
131ครับบวก
131บวก ทำไปเบิ้งบั้นท้ายครับผม เบิ้งบั้นท้ายเด้อครับ หางยาวดีหางเป็นพั่วดีครับผม นี่นะครับผมสวยงามงามครับสวยดี นี่ครับผมหางยาว ขนหางหลายครับเป็นพั่วดีเด้อครับเด้อเล็บแข้งเล็บขา ควายมีตำหนิบ่ครับเนี่ยตัว
บ่มีครับ
ควายบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อครับผม
มีตัวนี้
เอิกบักพร้าวไง นี่นะครับควายตัวนี้มีซื้อมาจากไหนบ่
ซื้อมุกครับ
น้องมุก โอ้น้องมุกครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ ตัวนี้เป็นลูกของตัวไหนสายเลือดไหนครับ
สายเลือดเพชรอุบลครับลูกสาวเพชรอุบล
ลูกสาวของเพชรอุบล
ครับ
ครับผมนี่นะครับคอไงดีครับผม ไงเงาบันท้ายสวย ควรตกส่งขวาครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
062
062
690
690
9647ครับ
9647นะครับเนาะ พอตู่เด้อครับเด้ออยู่บ้านหนองหอยนะครับเบิ้งด้านข้างครับผมยาวดีอนาคตไปไกลครับควายตัวนี้ มาเบิ้งตัวแท้เลยมาชมตัวแท้ได้เด้อครับเด้อ รับประกันความงามเด้อครับเด้อเบิ้งบั้นท้ายครับเบิ้งบั้นท้ายเบิ้งหาง พัวดีครับผม ควายตัวนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิด85ครับ85,000
85,000ท่อกันแม่นบ่
ครับ
ท่อกันกับแม่เมื่อกี้เด้อครับเด้อ นี่นะครับเบิ้งคักๆเลยครับผมเบิ้งคักๆครับผมสนใจจังใดก็กิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ85,000โอเคครับนี่ตัวครับผม กระจันกับเท่านี้เนาะครับเนาะกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมหรือติดตามนะครับเนาะสวัสดีครับนี่ตัวครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ